สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับโอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม 7 บาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับในส่วนของคลิปนี้จะเป็นคลิปประกาศ Update และปิดปรับปรุง ประจำวันที่ 24 เดือน 4 หรือว่าวันพฤหัสพรุ่งนี้นะครับ และข้อมูลหลักๆของรอบนี้แน่นอนจะเป็นกิจกรรม collabo ใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูข้อมูลกันเลยดีกว่า เพราะรอบนี้บอกเลยว่าข้อมูลมันเยอะมากเพื่อนๆ แล้วผมเนี่ยก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวมากด้วยนะครับ อย่างแรกอัศวินคนใหม่นะครับ รอบนี้เนี่ยมีเพิ่มมาถึง 3 คนเลย คนแรกนะครับ เทพในเงาผู้นำองค์กร Shadow ครับ ส่วนตัวที่2นะครับ Shadow Garden สมาชิกลำดับที่1 Alpha แล้วก็ตัวสุดท้าย Shadow Garden สมาชิกลำดับที่2 Beta นะครับ โดยทั้ง 3 ตัวนี้จะอยู่ในตู้สุ่มคัดสรร collabo สุดพิเศษนะครับ ถ้าเพื่อนๆเปิดครบ 600 ก็จะสามารถเลือกรับตัวละครจาก 3 ตัวที่มาได้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องรู้นะครับ ก่อนที่จะไปดูความสามารถกัน ในส่วนของ line up เนี่ยก็จะมีตามนี้เลยเพื่อนๆแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดูความสามารถเลยดีกว่าว่าแต่ละตัวเนี่ยทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มจากผู้นำองค์กร Shadow กันก่อนครับ โดย Shadow เนี่ยจะเป็นตัวละครเผ่ามนุษย์เพื่อนๆ เอกลักษณ์นะครับ สามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องที่กำหนด 5% ต่อพวกพ้องที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนได้นะครับ โดยพวกพ้องที่กำหนดเนี่ยจะเป็นตัวละครที่อยู่ในเผ่ามนุษย์ แล้วก็เผ่าภูตครับ นอกจากนี้เมื่อเริ่มต่อสู้นะครับ Shadow จะทำการมอบเอฟเฟกต์แสงจันทร์ให้กับตนเอง ความสามารถของแสงจันทร์ก็คือจะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีได้ 30% แล้วก็ damage ที่สร้างได้อีก 40% ครับ นอกจากนี้ยังจะมอบเอฟเฟกต์ควบคุมเวทมนต์ให้กับศัตรูเป็นเวลา 2 turn นะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์ควบคุมเวทมนต์ที่มอบให้กับศัตรูนั้น จะมอบให้ตามจำนวนพวกพ้องที่ได้รับ damage จากการใช้ skill ใน turn ศัตรูหรือการใช้ skill ของตนเองนะครับสำหรับความสามารถควบคุมเวทมนต์ก็คือ จะทำให้ damage ที่สร้างจาก skill โจมตีหมู่ลดลง 15%และเมื่อจบ turn นะครับจะสร้าง damage เพิ่มเติม 4%ของพลังชีวิตที่เหลืออยู่ สามารถทับซ้อนได้สูงสุด 5 ครั้งนะครับ โดย debuff ควบคุมเวทมนต์นี้ มันจะเป็น debuff สีแดงนะเพื่อนๆ ไม่ใช่สีขาวนะครับ ยังสามารถถอดได้นะ เท่านั้นยังไม่จบครับ ยังสามารถลด damage ที่พวกพ้องที่กำหนดได้รับ 5%สูงสุดถึง 40%นะครับ ต่อเอฟเฟกต์ควบคุมเวทมนต์ที่ติดบนตัวศัตรูทั้งหมด 1 อัน และยังเพิ่ม stat ทั้งหมดของตนเอง 3%สูงสุดถึง 30%ครับ ทุกครั้งที่เอฟเฟกต์ควบคุมเวทมนต์ติดบนศัตรูครบ 5 อันขึ้นไปนะครับ Shadow จะทำการมอบเอฟเฟกต์ลื่นไหลให้กับตนเองเป็นเวลา 2 turn ความสามารถของมันก็คือเมื่อใช้ skill นะครับจะสร้าง damage เพิ่มเติม 30%จากพลังชีวิตสูงสุดของตนเอง พร้อมกับเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดให้อีก 40%ด้วยครับ และสุดท้ายเมื่อเริ่ม turn พวกพ้องนะครับหากเอฟเฟกต์ควบคุมเวทมนต์ที่ติดบนตัวศัตรูทั้งหมดครบ 5 อันขึ้นไป Shadow ก็จะทำการมอบเอฟเฟกต์ลื่นไหลให้กับตนเองเช่นเดียวกันครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนของ skill ใช้งานนะครับท่าแรกปราบปรามปีศาจจะเป็นท่าโจมตีเดี่ยวนะครับที่มีเอฟเฟกต์ฟาดทมิฬเพิ่มอัตรา cri เป็น 2 เท่า แล้วก็เพิ่ม damage ที่สร้าง 20%ต่อเอฟเฟกต์ควบคุมเวทมนต์ที่ติดศัตรูทั้งหมด 1 อันครับ ส่วนท่าที่ 2 นะครับเงามืดลุกโชน อันนี้เนี่ยจะเป็นท่าโจมตีหมู่เพื่อนๆ สามารถสร้าง damage 280%ของพลังโจมตีแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับ พร้อมกับมีเอฟเฟกต์ประจันบาน ที่จะช่วยเพิ่ม damage ที่สร้าง 0.8%ต่อพลังชีวิตที่เหลืออยู่ 1%นะครับ อีกทั้งยังสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยติดเชื้อเป็นเวลา 2 turn ได้อีกด้วยเพื่อนๆ ซึ่งบอกเลยว่าความสามารถติดเชื้อเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากกับ PVP ในยุคนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตาย I am Atomic Shadow จะทำการมอบเอฟเฟกต์ลื่นไหลให้กับตนเองเป็นเวลา 2 turn และมอบเอฟเฟกต์ควบคุมเวทมนต์ให้กับศัตรูทั้งหมด 4 อัน จากนั้นจะสร้าง damage 525%ของพลังโจมตีที่มีเอฟเฟกต์ฟาดทมิฬนะครับ และสำหรับ Shadow เนี่ยต้องบอกว่าเลเวลไม้ตายเนี่ยมีผลต่อความเก่งตัวละครด้วยเพื่อนๆเพิ่งชมไปอยู่หยกๆนะ แต่แน่นอนเปิดมา 1 ตัวเนี่ยยังไงก็ถือว่าใช้งานได้นะ ส่วนใครที่อยากจะได้แรงขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องปลดเลเวลไม้ตายเพิ่มนะครับ โดยพลังโจมตีของท่าไม้ตายนะครับเริ่มต้นจะอยู่ที่ 350%สูงสุดจะอยู่ที่ 525%ครับ ส่วนความสามารถมอบเอฟเฟกต์ควบคุมเวทมนต์เมื่อใช้ท่าไม้ตายนะครับที่เลเวล1เนี่ยจะไม่มีเพื่อนๆ ส่วนเลเวล2นะครับจะมอบให้ 1 อันเลเวล3มอบ 2 อัน เลเวล3กับเลเวล4มอบให้ 2 อันเลเวล5มอบ 3 อัน แล้วก็สุดท้ายเลเวลตันเลเวล6มอบให้ 4 อันครับ ต่อมาความสามารถลื่นไหลที่อยู่ในเอกลักษณ์นะครับที่สามารถเพิ่ม damage จากพลังชีวิตสูงสุดได้นะครับเริ่มต้นมาที่เลเวล1เนี่ยจะเสริม damage ได้ 20%จากพลังชีวิตสูงสุดนะครับเลเวล2กับเลเวล3เป็น 25%และตั้งแต่เลเวล4ขึ้นไปจะเป็น 30%นะครับแล้วก็สุดท้าย buff เพิ่มพลังชีวิตสูงสุดที่เลเวล1จะเพิ่มได้ 20%นะครับแล้วก็เพิ่มไปเลเวลละ 5%โดยมันจะตันอยู่ที่เลเวล5อยู่ที่ 40%ครับและเอาจริงๆจากที่ผมดูนะผมว่า Shadow เนี่ยความแรงของตัวละครตัวนี้มันน่าจะขึ้นอยู่กับเอกลักษณ์ลื่นไหลเป็นหลักเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมาดูครับว่าไม้ตายเลเวล1เนี่ยมันจะเพียงพอต่อการปิดศัตรูหรือเปล่านะส่วนใครที่อยากได้ขั้น max สูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ที่เลเวล4เหมือนเดิมนะก็ตัวแรกจบไปนะครับแล้วก็ต่อมาสมาชิกลำดับที่1อัลฟานะครับสำหรับอัลฟาตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครเผ่าภูตนะครับสีฟ้าความสามารถเอกลักษณ์ก็คือจะเพิ่ม stat พื้นฐานของตนเอง 8% ต่อผู้พ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนนะครับโดยผู้พ้องที่กำหนดเนี่ยจะเป็นตัวละครจากเผ่าภูตแล้วก็อัตลักษณ์ Shadow นะก็สำหรับอัลฟาแน่นอนว่าต่างจาก Shadow เพื่อนๆเพราะว่าอัลฟาเนี่ยมอบ buff ให้แค่ตนเองนะครับแต่ว่า Shadow เนี่ยให้กับทั้งทีมเลยนะนอกจากนี้ครับเมื่อเริ่มต่อสู้อัลฟาจะทำการมอบบันดาลหมอกนะครับให้กับผู้พ้องที่กำหนดเป็นเวลา2 turn ครับซึ่งความสามารถบันดาลหมอกเนี่ยผมบอกเลยเป็นอะไรที่โกงมากเพื่อนๆเข้าใจแบบง่ายๆเลยนะมันคือความสามารถโล่ Elizabeth แบบไม่มีโล่ครับมันจะอยู่จนกว่าเพื่อนๆจะโดนโจมตีครบ2ครั้งนะซึ่งถ้าให้อธิบายเข้าใจแบบง่ายๆนะครับก็คือเวลาที่ศัตรูโจมตีเราเข้ามาเราจะโดนแค่ damage พื้นฐานของ skill เท่านั้นเอฟเฟกต์ต่างๆที่มันเสริมความแรงให้กับ skill เนี่ยมันจะไม่เอามาคิดเพื่อนๆเท่านั้นยังไม่พอครับหลังจากที่เอฟเฟกต์บันดาลหมอกโดนถอนออกนะครับอัลฟาเขาก็จะเปลี่ยนเป็นมอบ buff เพิ่มป้องกัน cri 70% ให้แก่อัศวินคนดังกล่าวเป็นเวลา 2 turn ได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้เมื่อพวกพ้องที่กำหนดใช้ skill ครบ 3 ครั้งใน turn พวกพ้องนะครับอัลฟาจะทำการมอบ buff ควบคุม damage ที่ได้รับแก่พวกพ้องที่กำหนดจำกัด 1 ครั้ง โดยจะอยู่ได้นาน 1 turn นะครับ ซึ่งความสามารถควบคุม damage ที่ได้รับเนี่ยก็คือจะทำให้เป้าหมายเนี่ยได้รับ damage ไม่เกิน 40% ของพลังชีวิตสูงสุดครับ แล้วก็สุดท้ายเมื่อพวกพ้องที่กำหนด ยกเว้นตนเองใช้ skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับอัลฟาจะได้รับ buff ดาบทะลวงแก่ตนเองเป็นเวลา 3 turn ครับ ความสามารถของดาบทะลวงเนี่ยก็คือจะช่วยเพิ่มอัตราเจาะเกราะได้ 60%เพิ่ม damage ที่สร้างได้ 40%สามารถทับซ้อนได้สูงสุด 3 ครั้งนะครับ ซึ่ง buff ดาบทะลวงนี้จะโดนถอนออก 1 อัน หลังจากที่น้องอัลฟาเนี่ยใช้ skill แสงวับวาบนะครับ หรือว่า skill ที่ 1 นะ ก็สำหรับในส่วนของ skill ที่ 1 นะครับ ท่าของอัลฟาเนี่ยจะเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยว ที่มีเอฟเฟกต์แสงวับวาบครับ ความสามารถของมันก็คือจะช่วยเพิ่มอัตราเจาะเกราะได้ 3 เท่า และเมื่อใช้ skill พลังโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 70%ต่อเอฟเฟกต์ดาบทะลวงที่ติดบนตัวเอง 1 อันครับ บอกเลยท่านี้เนี่ยแรงโคตรๆแน่นอนเพื่อนๆ เพราะว่ามันเป็นท่าที่ buff 2 ต่อนะ ส่วนท่าที่ 2 ครับ ทัณฑ์สรวงสวรรค์สำหรับท่านี้เนี่ยก็ยังคงเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ แต่ว่ามาพร้อมกับ debuff ทำให้ศัตรูเนี่ยใช้ skill โจมตีไม่ได้ครับ แล้วก็สุดท้ายท่าไม้ตายนะครับ หมอกม่านวิญญาณ จะมอบเอฟเฟกต์เพิ่มความสามารถด้านโจมตี 50% ให้กับตนเองเป็นเวลา 2 turn นะครับ หลังจากนั้นจะทำการโจมตีหมู่ damage 600% ของพลังโจมตีให้กับศัตรูทั้งหมด ด้วยเอฟเฟกต์แสงวับวาบนะครับ ส่วนเลเวลท่าไม้ตายของอัลฟานะครับ ส่งผลกับอะไรบ้าง อย่างแรกความแรงครับ เริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 400%แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเลเวลละ 40% นะครับ สูงสุดความแรงจะอยู่ที่ 600%ครับ นอกจากนี้เอกลักษณ์เนี่ยก็มีผลด้วยเพื่อนๆสำหรับเอกลักษณ์บันดาลหมอกนะครับ หลังจากที่โดนถอนออกเนี่ยน้องอัลฟาทำการมอบ buff ป้องกันคีให้ได้ใช่ปะโดยที่เลเวล1นะครับ ป้องกันคีเนี่ยจะได้เพียงแค่ 40% เพื่อนๆ แล้วก็จะเพิ่มอีกทีที่เลเวล3เป็น 50%จากนั้นก็จะเพิ่มอีกทีที่เลเวล5 60% นะครับ และสุดท้ายที่เลเวล6ก็จะได้ 70% ครับ ส่วนเอกลักษณ์ควบคุม damage ที่ได้รับจากพลังชีวิตสูงสุดนะครับ ที่เลเวล1จะได้รับ damage ไม่เกิน 50%ครับ ส่วนเลเวล2ขึ้นไปจะได้รับ damage ไม่เกิน 40% ของพลังชีวิตสูงสุดนะ อ่ะก็ในส่วนของอัลฟาเนี่ยก็จบไปนะครับ และสุดท้ายสมาชิกลำดับที่2เบต้านะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ใครที่เล่นทีมภูตเนี่ยเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องใช้นานาชีแล้วนะ เพราะว่าน้องเบต้าบอกเลยว่าดีมากๆนะครับ ก็สำหรับเอกลักษณ์ของน้องนะครับ สามารถเพิ่ม stat พื้นฐานของพวกพ้องที่กำหนด 6%ต่อพวกพ้องคนดังกล่าวที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนนะครับ โดยพวกพ้องที่กำหนดเนี่ยก็จะเหมือนกับอัลฟาเลย จะเป็นตัวละครจากเผ่าภูต แล้วก็อัตลักษณ์ Shadow นะ นอกจากนี้นะครับยังเพิ่มความสามารถด้านโจมตีของพวกพ้องที่กำหนด 4%ต่อเอฟเฟกต์ buff ทั้งหมดที่ติดพวกพ้องคนดังกล่าว 1 อัน สามารถเพิ่มได้สูงสุด 6 อันนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับหากพวกพ้องที่กำหนดได้รับ damage เมื่อเริ่ม turn พวกพ้องจะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิต 15%จากพลังชีวิตสูงสุดได้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอ ถ้าน้องเบต้าเข้าร่วมต่อสู้นะครับ จะมอบเอฟเฟกต์ buff เงาให้แก่พวกพ้องที่กำหนดเป็นเวลา 2 turn ครับสำหรับ buff เงาเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครที่ได้ buff นะครับเพิ่มอัตราเจาะเกราะอีก 80% และลด damage ที่ได้รับถึง 40% ครับ แล้วก็สุดท้ายทุกครั้งที่ตนเองใช้ skill ประเภท buff นะครับจะเพิ่มความสามารถด้านป้องกันของพวกพ้องที่กำหนด 15% สามารถเพิ่มได้สูงสุด 3 ครั้งครับสำหรับเอกลักษณ์เนี่ยบอกเลยว่าเป็นสาย support แบบจุกมากนะ แล้วก็ต่อมาสำหรับ skill ใช้งานนะครับ skill แรกบทเพลงคมดาบนะครับท่านี้เนี่ยจะเป็นท่าโจมตีเป้าเดี่ยวที่มีความสามารถในการลดเกจไม้ตายได้นะครับ ส่วนท่าที่ 2 ประวัติการ Fangirl นะครับท่านี้จะเป็นท่าประเภท buff ครับสามารถถอนเอฟเฟกต์ debuff ของศัตรูทั้งหมดได้ และยังเพิ่มความสามารถด้านป้องกันสูงสุดอยู่ที่ 80% เป็นเวลา 3 turn เลยครับ แล้วก็สุดท้ายอัศวินเกาะสลามนะครับ น้องเบต้าจะทำการมอบ buff เงา แก่พวกพ้องทั้งหมดเป็นเวลา 3 turn และก็จะมอบ buff เพิ่มอัตรา critical 150% ให้แก่ตนเองนะครับ หลังจากนั้นก็จะสร้าง damage 850% ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรู1ราย โดยจะมีเอฟเฟกต์ทะลวงอยู่ด้วยนะ โดยความสามารถเอฟเฟกต์ทะลวงเนี่ยก็คือจะช่วยเพิ่ม damage critical เป็น 2 เท่าได้ครับ ก็สำหรับเลเวลไม้ตายของน้องอัลฟานะครับ สิ่งที่ส่งผลเนี่ยจะมีเพียงแค่ 2 อย่างเพื่อนๆ อย่างแรกคือความแรงครับ เริ่มต้นจะอยู่ที่ 600%แล้วก็จะเพิ่มขึ้นเลเวลละ 50%นะ ส่วนอย่างที่ 2 ครับ เพิ่มความสามารถด้านโจมตีนะครับ ที่เลเวล1เนี่ยจะสามารถเก็บได้ 4 stack แล้วก็ที่เลเวล4จะเก็บได้ 5 stack และสุดท้ายที่เลเวล6จะสามารถเก็บได้ 6 stack ครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นความสามารถของตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาในวันพรุ่งนี้นะ และเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เปิดแล้วเกลือได้ตัวเดิมซ้ำๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำเหรียญตัวละคร collabo 3 เหรียญมาแลกตัวละคร collabo ที่ต้องการได้ 1 ตัวนะ ต่อมาคอนเทนต์ใหม่นะครับ จะมีการเพิ่มสงครามบอสและศึกทำลายล้างระดับ Chaos นะครับ บอสที่มาใหม่รอบนี้เนี่ยชื่อว่าอินดูราแห่งผลกรรมครับ โดยเงื่อนไขในการเปิดความยากระดับ Chaos นะครับเขาบอกว่าจะเป็นเงื่อนไขเดียวกับเงื่อนไขการเปิดศึกทำลายล้างสัตว์อสูรเบลมอสและเทพอสูรต้นกำเนิดเลยครับ และหลังจากที่ Update ในวันพรุ่งนี้นะครับ แถบเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยเพื่อนๆ จากของเดิมเนี่ยมันจะเป็นแถบ normal แล้วก็ hard ใช่ป่ะ แต่ว่าของใหม่เนี่ยเขาจะเปลี่ยนนะครับ เป็นเหมือนระดับความยากครับ 1 ดาว 2 ดาว แล้วก็ 3 ดาวนะ ซึ่ง 1 ดาวจะแทนโหมด normal 2 ดาวจะแทนโหมด hell แล้วก็ 3 ดาวจะแทนโหมด chaos นะครับ และส่วนสำคัญที่เพื่อนๆต้องรู้นะก็คือสงครามบอสระดับ 2 ดาวกับ 3 ดาวเนี่ยจะใช้จำนวนครั้งในการเกิดศึกทำลายล้างต่อวันเนี่ยร่วมกันนะครับ และศึกทำลายล้างอินดูราแห่งผลกรรมหรือว่าบอสใหม่นี้จะสามารถเกิดได้สูงสุดเพียงแค่ 3 ครั้งต่อวันนะ และก็แน่นอนสำหรับในส่วนของบอสใหม่อินดูราแห่งผลกรรมเนี่ยมันก็จะมีความยากให้เพื่อนๆเลือกต่อสู้ได้ 3 ระดับนะครับ ก็ลองไปปรับให้เหมาะสมดูนะครับ อ๋อใช่แล้วก็สำหรับคอนเทนต์นี้เนี่ยมันก็จะเหมือนกับศึกทำลายล้างอื่นๆเลย เราเนี่ยเปิดได้แค่ 3 ครั้งต่อวันก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ขยันเพื่อนๆสามารถไปจอยกับผู้เล่นคนอื่นได้แบบไม่อั้นนะ และของรางวัลที่จะได้รับจากคอนเทนต์ใหม่นี้นะครับ ชิ้นส่วนเหรียญปลุกพลังแฝงเพื่อนๆ ขึ้นชื่อว่าชิ้นส่วนเนี่ยแน่นอนเพื่อนๆก็สามารถรวบรวมนะครับ แล้วก็เอาไปแลกเป็นเหรียญปลุกพลังแฝงได้ครับ ส่วนอัศวินที่ได้รับ buff ในการต่อสู้บอสที่มาใหม่นี้นะครับ ก็จะเป็น King แล้วก็ฮาร์เลควินนะ เมื่อบอสโจมตีอัศวินดังกล่าวเนี่ยจะลด damage ที่บอสสร้างถึง 30% ครับ ก็ในส่วนของรายละเอียดเนี่ยตรงนี้ทีมงานเขาเอามาแค่นี้นะ เดี๋ยวน่าจะต้องไปดูเต็มๆอีกที หลังจากที่ Update เข้าเกมแล้วนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับจะมีการเพิ่มเซต Artifact เซตใหม่ด้วยเพื่อนๆศึกทำลายล้างอินดูราแห่งผลกรรมนะครับ ความสามารถของเซตจะเพิ่ม stat พื้นฐานของอัศวินพวกพ้อง ในศึกทำลายล้างอินดูราแห่งผลกรรมได้ n% เดี๋ยวนะ อันนี้คือเอาไว้ใช้ในศึกใหม่โดยเฉพาะเลยนะ และหากอัศวินพวกพ้องมีเอฟเฟกต์ buff อยู่นะครับ จะเพิ่มความสามารถด้านโจมตีได้ x% ด้วยนะครับ ก็สำหรับ stat พื้นฐานที่เพิ่มได้สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 10%ส่วนความสามารถด้านโจมตีสูงสุดจะอยู่ที่ 5%ครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของตัวละคร collabo ที่มาในรอบนี้นะครับ ตัวแรกครับ Shadow จะมีความสามารถเพิ่มต้านทาน cri ของตนเอง 10%ป้องกัน cri 20%ต่อพวกพ้องที่กำหนดที่เข้าร่วมต่อสู้ 1 คนนะครับ โดยพวกพ้องที่กำหนดเนี่ยก็จะเหมือนกับเอกลักษณ์เลย จะเป็นตัวละครจากเผ่ามนุษย์กับเผ่าภูตนะ ส่วนน้องอัลฟาครับ หากตนเองใช้ skill โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ แล้วทำให้ศัตรูเสียชีวิต จะถอนเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดที่ติดบนพวกพ้องที่กำหนด พร้อมกับฟื้นฟูพลังชีวิต 50% ของพลังชีวิตสูงสุดนะครับ ซึ่งตรงนี้จำกัดเพียงแค่ 2 ครั้งนะ ก็พวกพ้องที่กำหนดเนี่ยก็จะเป็นตัวละครจากเผ่าภูตแล้วก็เผ่า Shadow นะครับ แล้วก็สุดท้าย น้องเบต้านะครับ ทุกครั้งที่ตนเองใช้ skill buff จะทำการมอบเอฟเฟกต์ลด damage ที่สร้าง 40%แก่ศัตรูทั้งหมดเป็นเวลา 2 turn ครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งเห็นวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของเบต้านะครับ บอกเลยว่าตัวน้องเนี่ยเป็นตัว support ที่โคตรครบเครื่องเพื่อนๆ แล้วก็นอกจากนี้ครับยังมีการเพิ่มฉายาใหม่ด้วยนะครับ ใครที่เป็นแฟนเรื่องเทพเงาเนี่ย อันนี้ห้ามพลาดเพื่อนๆ เพราะมันคือฉายา Shadow Garden ครับสำหรับเงื่อนไขที่จะได้รับฉายานี้เนี่ย เพื่อนๆจะต้องไปเคลียร์บอส collabo นะครับ ระดับ Extreme จำนวน 15 ครั้งขึ้นไปนะ หัวข้อต่อมาก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมไม่พูดแล้วกัน ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะ ตรงนี้ใครที่อยากจะจัดแพ็คไหนลองไปส่องดูกันได้นะครับ ต่อมากิจกรรมใหม่ครับสำหรับกิจกรรมเช็คชื่อรอบนี้จะอยู่เพียงแค่ 2 สัปดาห์นะครับ ของรางวัลที่ได้จะมีตั๋วเปิดตู้ Gacha collabo รวมแล้ว 30 ใบนะครับ ได้วันที่ 1 15 ใบ แล้วก็วันที่ 2 15 ใบ ส่วนวันที่เหลือจะได้เป็นเพชรนะครับ รวมแล้วเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 70 เม็ดเลยครับ ส่วนภารกิจสุดพิเศษรอบนี้นะครับ บอกเลยว่าของเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเพื่อนๆ เพราะมันมีตั๋ว Gacha เปิดตู้ collabo นะครับอีก 5 ใบ และรางวัล final ถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบทั้ง 5 ภารกิจ จะได้เป็นชุด costume ของน้องเบต้านะครับ แถมให้อีก 1 ชุดครับ ต่อมากิจกรรมบิงโกเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งนะครับ ในส่วนของรางวัลที่ได้เนี่ย ตรงนี้ต้องบอกว่า ทีมงานเขาใส่ผิดเพื่อนๆ <laughs> อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรม PVP นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องไปดูในเกมนะครับเพราะว่าตรงนี้ทีมงานเขาใส่มาผิดนะเราก็มาดูอันต่อไปเลยครับสงครามบอสกิจกรรม7บาป X ชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงานะครับสำหรับของรางวัลเนี่ยก็เหมือนเดิมนะมันก็จะมีแบ่งนะครับเป็นจำนวนครั้งการเคลียร์อันนี้เนี่ยสำคัญเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบ3ครั้งนะครับจะได้กล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ collabo 1กล่องนะครับและถ้าเพื่อนๆเคลียร์ครบ15ครั้งนะครับจะได้เป็นกล่องไอเทมสุดพิเศษของขวัญจากผู้ครองนะครับซึ่งจะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดในกล่องนี้ได้เลยนะโดยของรางวัลที่ได้เนี่ยก็จะมีเป็น King ที่ปลด UR level 90 มาเลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะมีเป็นวัตถุดิบอัปเกรดวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับของบอสนกส่วนวัตถุดิบที่เพื่อนๆได้จากการตีสงครามบอสกิจกรรมนะครับก็จะสามารถเอามาแลกที่ร้านค้าศูนย์แลกเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับซึ่งศูนย์แลกเปลี่ยนเนี่ยก็จะมีตั๋ว collabo อีก5ใบนะเท่ากับว่าตอนนี้ตั๋ว collabo เนี่ยทีมงานเขาแจกรวม40ตั๋วเพื่อนๆแล้วก็จะมีกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับอีก1กล่องอยู่ตรงนี้นะบวกกับ costume ส่วนหัวนะครับของน้องเบต้านะส่วนของอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบนะครับใครที่ขาดอะไรก็ค่อยมาแลกหลังจากที่แลก3อย่างของหลักเนี่ยครบแล้วนะครับกิจกรรมต่อมาศึกป้องกันลีโอเนสซีซั่นที่2ก็กลับมาอีกครั้งนะครับโดยรอบนี้เนี่ยเหมือนว่าทีมงานเขาจะปรับให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็จะมีการเปลี่ยน User Interface นะครับให้เราเนี่ยเข้าใจง่ายขึ้นด้วยเพราะผมบอกเลยว่าคราวก่อนที่เพื่อนๆหลายคนเล่นกันเนี่ยผมเชื่อว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันสามารถขายอุปกรณ์ได้นะครับซึ่งของเก่ามันค่อนข้างมองยากเพื่อนๆเราจะต้องลากไอ้เหรียญเนี่ยลงไปข้างล่างนะแล้วมันจะขายได้แต่ว่าของใหม่เนี่ยทีมงานเขาทำให้มันดูง่ายขึ้นนะครับให้เพื่อนๆลากชิ้นส่วนอุปกรณ์เอาไปใส่ไว้ในกรอบสีแดงนะมันก็จะสามารถขายได้นะครับโดยกิจกรรมนี้ของที่เพื่อนๆจะสามารถรับได้เนี่ยก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับของในร้านค้าชั้นสูงตราประทับตำนานมีถึง50ชิ้นเพื่อนๆแล้วก็ยังมีเพชรนะครับรวมแล้วอีก30เม็ดด้วยนะต่อมาเทศกาลประลองศึก Chaos ซีซั่นที่9นะครับก็จะเปิดให้เล่นในวันจันทร์หลังจาก re เซิร์ฟนะไม่ใช่เปิดพรุ่งนี้นะเพื่อนๆเปิดวันจันทร์นะครับอันนี้ผมย้ำอีกทีนึงซึ่งศึก Chaos รอบนี้เนี่ยจะมีการเปลี่ยนด้วยเพื่อนๆเพราะรอบนี้จะมีการเพิ่ม cost ในการจัดทีมนะครับจากเดิม 5,000 แต้มจะเปลี่ยนเป็น 6,000 แต้มครับส่วนอัศวินประสานนะครับตอนแรกเนี่ยผมนึกว่ามันจะนับแต้มด้วยใช่ป่ะแต่เหมือนว่ามันจะไม่นับเพื่อนๆไม่นับเหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เปลี่ยนจริงๆก็น่าจะมีเพียงแค่ cost ในการจัดทีมนะครับทีมงานเนี่ยเขาเพิ่มให้จาก 5,000 เป็น 6,000 นะส่วนของรางวัลถ้าเพื่อนๆติด top 1% นะครับจะสามารถได้รับเพชร100 เม็ดเพื่อนๆ top 5% 50 เม็ดแล้วก็ top 10% 40 เม็ดไล่ระดับลงไปเรื่อยๆนะโดยกิจกรรมศึก Chaos เนี่ยมันจะอยู่เพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้เพชรเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องขยันกันหน่อยนะแล้วก็ถัดมาครับ costume ตัวละคร collabo ที่มานะครับแน่นอนว่ามันก็จะมาตัวละ3ชุดยกเว้นน้องเบต้านะครับเพราะว่าน้องเบต้าเนี่ยมันจะมีชุดแจกจากกิจกรรม1ชุดนะครับแล้วก็ถัดมากิจกรรมเพชร Payback นะครับก็กลับมาอีกครั้งนะ line up เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับรางวัลสุดท้ายถ้าเพื่อนๆใช้เพชรครบ900จะสามารถรับกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์ได้อีก1กล่องนะ อ๋อใช่แล้วก็สำหรับใครที่ดองกล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์โคลาโบไว้นะครับแล้วยังไม่ใช้เพื่อนๆใช้ก่อนที่มันจะ Update ด้วยนะเพราะหลังจาก Update เนี่ยกล่องที่เพื่อนๆดองมาเนี่ยมันจะหายไปนะครับอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าสำคัญมากมีคนพลาดเกือบทุกรอบนะครับส่วนกิจกรรมอื่นๆเนี่ยมันก็เหมือนเป็นกิจกรรมที่อยู่ถาวรแล้วนะกิจกรรมแลกเปลี่ยนกับ King มันก็จะมีการ reset นะครับใครที่ยังไม่ได้แลกในรอบนี้ก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยนะครับส่วน Hawk Pass ครับรอบนี้ก็จะมีชุดของน้องเฮลจังนะครับเป็นชุดนักปิ้งบาร์บีคิวมาใหม่นะก็สามารถไปจัดกันได้นะครับส่วนของ rerun อื่นๆเนี่ยก็จะเป็นตามที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เลยนะ กิจกรรมต่อสู้รอบนี้ก็จะมีมาเพียงแค่อย่างเดียวครับ rerun การฝึกพิเศษอัศวินศักดิ์สิทธิ์ลีโอเนสนะครับอย่าลืมไปบรรลุกิจกรรมให้ครบ 100% เพื่อรับเพชรเพิ่มเติมอีก 2 เม็ดด้วยนะครับส่วน Update ระบบก็จะมีการเพิ่ม buff สำหรับคนที่มาเล่นใหม่แล้วก็คนที่กลับมาเล่นนะครับนอกจากนี้จะมีการเปลี่ยนวิธีการแสดงเผ่าอัศวินโคลาโบด้วยเพื่อนๆก็ตรงนี้เนี่ยเอาจริงมันอ่านแล้วแบบแปลแล้วมันดูงงๆนะเพราะฉะนั้นผมว่าเพื่อนๆไม่ต้องใส่ใจมากก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบอินกับพวกข้อมูลตัวละครเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะสำคัญละมั้งแต่สำหรับผมเนี่ยไม่นะผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วแล้วก็ต่อมาในส่วนของการปรับปรุง แสดง artifact นะครับเขาก็จะแสดงให้มันดูแบบง่ายขึ้นนะแล้วก็สุดท้ายใครที่เล่นศึกชิงชัยกลุ่มอัศวินนะครับก็อย่าลืมมาเช็คตารางตรงนี้กันด้วยนะอ่ะโอเคครับก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่จะ Update เข้ามาในวันพรุ่งนี้นะครับโอ้โหบอกเลยว่าวันนี้คลิปน่าจะยาวมากๆนะผมจะพยายามตัดให้มันกระชับที่สุดแล้วกันสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้ครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันพรุ่งนี้Gacha โคโลโบใหม่แน่นอนเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมมากนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら。